จุดตัดรถไฟโพธารามนะครับ เดี๋ยวกำลังจะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ จะเป็นขบวนธรรมดาสองห้าห้าหรือเปล่านะครับ สงสัยจะหลีกกับด่วนพิเศษสามสองนะครับ มาแล้วนะครับ ใช้อัลตอมสี่หนึ่งสี่เจ็ดนะครับทำขบวน ธนบุรีหลังสวนนะครับ ขบวนสองห้าห้า